มันต้องเอา สามสิบกีบใส่กับข้าว อืม สามสิบกีบพี่น้อง ว่าจะฉีกกีบบ่ได้เอ้า ใส่เลย อืม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบนะครับ มากับบรรยากาศ ทุ่งนาของเก่าพี่น้องเขาเขียวน้ำมันได้ขังอยู่พี่น้องปกติถ้า ทำนานี่มันต้องเป็นน้ำขังเขาเนี่ยเขามันยังสีสวยพี่น้อง ครับ มาบรรยากาศทุ่งนาต้องเอาของแสบมากินนะพี่น้องเป็นอาหารบ้านๆของบ้านเฮานี่แหละ เป็นอันนี้พี่น้องนี่มึง คันนาพี่น้องคันนาก็สามสิบกีบครับมึงอู้ ได้มาโลนึงครับแต่ผมเอามาต้มนะครับพี่น้องเอามาต้มเปื่อย เป็นคันนากับสามสิบกีบนะครับนี่ครับมากินกับแจ่วขี้เพียพี่น้องข้นๆเลยมึง แจ่วขี้เพียข้นๆเลย ใส่ดีขมๆเลยนะครับพี่น้องเนี่ยโอ้ย มากินกับผักแกมเนี่ยนี่ที่ผมว่าผมชอบเนี่ยคือ ยอดยอดมันพี่น้อง มันเป็นยอดอ่อนของบักดินใหม่บักดินฟ้าพี่น้องบ้านผมเอิ้นบักดินฟ้าแหละหน่วยบ่ทันมันออกดอกหน่วยบ่ทันมีกับมีต้นหอมผักชีแล้วก็บักทั่วแล้วก็ ผักกระถินนิดนึงพี่น้องแล้วก็บักแตง ครับมากินครับ ข้าวเหนียวติ๊บเก่าติ๊บไม่ใหญ่ มีว่าลูกโดดน้ำกระเทียมครับพริกเม็ดพี่น้อง แต่ก่อนนี่แสบครับสามสิบกีบหรือว่าคันนานะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องขออนุญาตแก่ข้าวเนี่ย <laughs> คือเก่าครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็อิแอบแซบนั่นเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ซื้อสองอิแอบแซบซื้อเดียวกันพี่น้องแต่เขามาแล้วบ่ท่านได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตแก่ข้าวนะครับ ไล่ไขมันออกพี่น้องแต่แก่ข้าวไปแล้วเนี่ยบ้านเฮานะครับแก่ข้าวเรากินข้าวแสบขออนุญาตนะครับ เปิดทิปเขาเลย เขาก็มาห่อนๆพี่น้อง แจวแสบพี่น้อง คุยแจวกัน รับแหลกเลยคุยแจวเลยแหละพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้ ผมแสบไปเลย หั่นมากับมีพี่น้องหั่นมาซอยมากับมี มาท่านหั่นกับมี มึงโอ้ อืม สุดยอด อืม นี่พี่น้อง เป็นสามสิบกีบเนาะ โอ้ อืม มันต้องเอา สามสิบกีบใส่กับเขา อืม สามสิบกีบพี่น้อง ว่าฉีกกีบบ่ได้เอ้า ใส่เลย อืม อืม อันนี้ผมไปอีก ได้มาโลหนึ่งพี่น้อง เหมือนคันนา <coughs> ได้คันนากับสามสิบกีบเนี่ยมาโลหนึ่ง โอ้ แซ่บต้มเปื่อยได้พี่น้องเด้อ อืมต้มแบบ เปื่อยกินง่ายเลยพี่น้อง นี่ซอยแบบนี้ละ ถ้าซอยมาหั่นมามันเย็นพี่น้อง เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งคันนา อืม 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 อืมนะเขาว่าสุดยอดอาหาร อืม จ้าพี่น้อง คือผมอยากแนะนำพี่น้องอย่างหนึ่ง ถ้าพี่น้องบอกกินดิบนะครับ เอามาต้มเปื่อยแบบผมเนี่ย แซ่บเหมือนกัน อืม แจ่บมันแซ่บพี่น้อง อืม นี่นะกะทิมานำ ยอดก้อย จับ อืม หันหน้าติดกับสามสิบกลีบ อืม อืม แซ่บพี่น้อง ต้มแบบนี้ก็แซ่บ เอาไปจูดิบก็แซ่บ แซ่บคนละแบบแล้วแต่คนมักพี่น้อง แต่แซ่บนี่ที่นี่คือแจ่วน้ำ แจ่วขี้เพี้ยแบบนี้ ยิ่งข้าวเหนียวจุกุยจะแจ่วก็แซ่บแล้วพี่น้อง อืม ที่ผมดึงอันนี้มันออกมันเสือมันหยะพี่น้อง ล่างนี่เลย อืม เปลือกกำลังพอดี เปลือกจำนี้กำลังยำง่ายพี่น้อง อืม แซ่บอีหลี อืม มีพี่น้องแนะนำมานะครับ ว่าถ้าเจ้าถิ่นมาหลายเนี่ย เอาน้ำส้มสายชู ผสมกับน้ำ ลืม ผมว่า ผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดฉีดพ่นมันนะฮะ ลืมไหมครับ ลืมตลอดเลย พอมาเจอแบบนี้ก็คิดคิดถึงที่เพิ่นบอกว่าท่านได้ออกมาก็คิดว่าพอ พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่มันมีเจ้าถิ่นหลายนี่ก็ จังนึกถึงนะพี่น้อง ลืม อืมเอาตัวออก โอ้คุยเจียวแม่ อืม ผมนี่ครับ อืม มีคันหน้าแซ่บๆ อืมอืม เป็นดอกเลยพี่น้องเดี๋ยวจังหน่อยก็สิเป็นหน่วยเป็นฝัก อืม มือขนา อืม ว่าจะบ่เน้นเขาเลยพี่น้องมื้อนี้ แต่กินมันก็แซ่บ ถั่วมันทำหวานหวาน เอาไปนี่ก่อน อืม แซ่บ อืม ว่าจะปิดคลิปเอาอีกคำเลยนะ ได้แล้วว่าจะเศร้าแล้วพี่น้อง แซ่บเลย เดี๋ยวคำกัน อืม แซ่บเลยพี่น้อง จริงๆมันเท่าแล้ว แถวบ้านนะครับแถวบ้านผม จริงๆแล้วเคียงเนื้อเพิ่นสิบ่ เพิ่นสิบ่ขายให้แบบว่า เอาเฉพาะสามสิบกีบนี่โลนึงหรือว่าคันแทนาโลนึงมาเลยหรือว่าตับโลนึง เพิ่นสิบ่ค่อยขายให้ เพิ่นว่างัวตัวนึงมันมันมีจำกัดนะครับ แล้วคนเขาที่มาซื้อนี่เขาก็สิซื้อแบบว่า ถ้าเพิ่นขายสามสิบกีบหรือว่าตับให้หมดเลยเนี่ย เพิ่นก็บ่มีขายผู้อื่นผู้อื่นก็สิบ่ซื้อนะครับมันซื้อได้แต่เนื้อบางคนเพิ่นบ่เอาเพิ่นอยากได้พวกนี้ไปนำ เพิ่นก็เลยสิบ่ขายให้เป็นโลมันก็สิแบ่งแบ่งขายให้ แต่มื้อนี้ถือว่าโชคดีพี่น้องเพิ่นเพิ่นมีให้นะครับก็เลยได้มาโลนึง ครับ ก็มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาแซ่บครับ คันเทนาสามสิบกีบนะสามสิบกีบหรือคันแล้วก็กับคันเทนานะสองอย่างนะครับเอาผมผมมาต้มเปื่อยนะพี่น้อง ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ที่พี่น้องคอมเมนต์ถามหาพี่อ้ายนะครับจริงๆแล้ว เพิ่นบ่ว่างอีหลีพี่น้อง ผมก็คุยกับเพิ่นอยู่ว่ามาถ่ายให้จักคลิปเนี่ยพี่น้องถามหา เพิ่นว่าเพิ่นสิปลีกตัวมาบางเทื่อมันยากอีหลีพี่น้องถึงงานราษฎร์งานหลวง ถึงประชุมเพิ่นถึงงานถึงนาเพิ่นถึงเกี่ยวหญ้า ครับหลายอย่างเดี๋ยวถ้าเพิ่นว่างอีหลีผมสิให้เพิ่นมานั่งกินกับผมให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ครับก็คือเก่ากับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอิแอบแซบบ่ว่าสิเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะฮะชื่อช่องอิแอบแซบชื่อเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าเข้ามาแล้วบ่ทันได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ